สวัสดีครับผมโน้ต asap Select เชียงใหม่ครับผมมาพบกันวันนี้กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติครับผมกับแกรนด์แคนยอนอินแม่โจ้ อีกหนึ่งคือ Accord คันนี้ครับผม เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผมปี สองพันสิบหก นะฮะมาเริ่มกันด้วย โคมไฟหน้าตรงนี้นะครับเป็น Full แอล อี ดี นะครับผม ไฟ Daylight ตรงนี้นะครับผมเป็นรูปตัว L นะครับ กระจังหน้า สีเงินโครเมียมตรงนี้นะครับผม ชิ้นนี้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ไม่ว่าจะเป็น City เป็น Civic หรือจะเป็น Accord หน้าตาใกล้เคียงกันด้วยโครเมียมตรงนี้นะครับ ลงมาดูไฟตัดหมอกข้างล่างนิดนึงนะครับเป็นทรง แนวยาวนอนแนวยาวตรงนี้เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับผมกระจังหน้าตรงนี้เนี่ย ด้านล่างเนี่ย ถูกตกแต่งไปด้วยโครเมียมเหมือนกันนะครับ มีรูดักอากาศตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะ ทรงสปอร์ตแล้วก็ สวยหรูเลยทีเดียวนะครับขยับมามอง กระจกมองข้างตรงนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวในตัวเป็น แอล อี ดี เช่นกันอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี กล้อง กล้องมอง ด้านข้างตัวรถ ลดลดมุมอับ ของ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ โครเมียมถูกตกแต่ง ขอบของหน้าต่างทั้งหมดนะครับมือจับก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับผมจุน้ำมันที่หกสิบห้าลิตรนะครับ โคมไฟหลังเป็น ไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี นะครับผมแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดอยู่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟถอยเนี่ยจะยังจะเป็นหลอดอยู่นะครับ มีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จับ ที่เปิดฝากระโปรงหลังจะเยื้องขวามือนิดนึงนะครับโดยปกติจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ แล้วก็ถูกตกแต่งไปด้วยโครเมียมเช่นกันนะครับผม เส้นลายนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เพิ่มความสวยหรูนะฮะ ลงมาดูที่ล้อนะครับผมล้อตรงนี้ที่ได้ไปเนี่ยจะเป็น Firestone นะครับผมยี่ห้อ Firestone Firehawk นะครับ ปีอยู่ที่สิบแปดนะครับผม ไซส์ยางที่สอง สาม ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปดนะครับ ตัวนี้ขอบสิบแปดนะครับผมมาพร้อมกับล้ออัลลอย two-tone นะครับผมปัดขอบนะฮะ ในรุ่นนี้นะครับผมกุญแจเนี่ยสามารถสั่งการสตาร์ทรถจากภายนอกได้นะครับผมนะฮะโดยการที่ กดปลดล็อกนะครับ แล้วก็กดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็กดปุ่มโฮ ครับผมกดไว้เนี่ยประมาณประมาณห้า ห้าวินาทีนะครับเครื่องก็จะติดนะครับผมตรงนี้เนี่ยเครื่องติดแอร์ติด นะครับผมสามารถกดรอได้ก่อนที่คุณจะขึ้นรถจะได้ไม่ร้อนนะครับผมแต่ในกรณีที่ขึ้นไปเพื่อที่จะขับจะต้องสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับมือจับตรงนี้เป็น smart keyless นะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับผมเข้ามาดูด้านในกัน นะครับ ในส่วนของประตูก่อน แผงควบคุมตรงนี้เนี่ยจะมี กระจกเนี่ยถูกปรับ auto ฝั่งคนขับเฉพาะคนขับนะครับ แล้วก็สามารถเซตที่นั่งเนี่ย ตำแหน่งของที่นั่งเนี่ยได้ มีหน่วยความจำถึงสอง สองตัวด้วยกันนะครับ เบาะนั่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับผม มีพนักพิงนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งนะครับแล้วก็จะมีดันหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแปดทิศทางพวงมาลัยเช่นกันนะครับผมถูก สามารถปรับได้นะครับขึ้นลงแล้วก็ยุบตัว ตัวพวงมาลัยสามารถขึ้นลงได้แล้วก็ยุบตัว ยุบตัวแบบนี้ได้นะครับ ปรับให้ตรงตามสรีระของผู้ขับได้นะครับผมช่องแอร์จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ช่องนะครับในด้านหน้าเนี่ยจะมีสี่ช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้เนี่ย จะเป็น full option เหมือนกันนะครับสามารถ ใช้รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมของอ ในส่วนของวิทยุ นะครับหรือว่าเป็นพวกเครื่องเสียงหรือว่าโหมดของอของ multifunction ต่างๆนะครับผม ตรงนี้จะเป็นแอร์แบ็กนะครับจะมีแอร์แบ็กนะครับและฝั่งตรงนี้จะเป็น Cruise Control นะครับผมจะแตกต่างจาก Toyota ก็คือจะมี ถ้า Toyota เนี่ยจะมีแกนออกมานะครับแต่ตรงนี้จะฝังอยู่ในพวงมาลัยเลยนะครับผม แล้วก้านไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผม ปลายเนี่ยจะมีปุ่มเพื่อสำหรับมอง กดปุ๊บเนี่ยจะเป็นกล้อง อมองข้างนะครับผมเพิ่มความ ปลอดภัยในการมองในการเลี้ยวซ้ายนะครับผมเผื่อมีรถเข้ามาหรือว่าอะไรในมุมอับที่เรามองไม่เห็นสามารถดูจากกล้องตัวนี้ได้นะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน นะครับผม ภายในค่อนข้างที่จะดูใหม่นะครับค่อนข้างที่จะดูใหม่ ถึงแม้จะเป็นปี สองพันสิบหก ก็ตามนะครับผมเดินเข้ามาถือว่าค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว ครับผมต่อมานะครับผม ในส่วนของเสา คานทั้งสองข้างจะมีลำโพง tweeter ให้คู่หนึ่งนะครับ คอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับผมถูกตกแต่งไปด้วยหนังนะครับค่อนข้าง นิ่ม นะฮะแล้วก็จะมีขอบตัดไปด้วยสีโครเมียมตรงนี้เพิ่มความหรูหรานะครับเนื่องจากจะเป็นตัวท็อปนะฮะจอจะให้มาอยู่สองจอทั้งหมดนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็ติดรถนะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงแล้วก็ฟังก์ชันของการขับขี่นะครับ ด้านบนตรงนี้กระจกจะปรับแสงอัตโนมัตินะครับผม นะฮะแล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็น กล่องเก็บแว่นตานะครับ แผงบังแดดตรงนี้ ตัวนี้มีกระจกให้แต่ไม่มีไฟให้นะครับ ตัวนี้จะมีกระจกให้นะฮะแต่ก็ไม่ได้มีไฟส่อง นะครับมือจับทั้งสองฝั่งนะครับผมพับเก็บตรงนี้นะครับ ในตัวรถเนี่ยจะเป็นสีโทนเดียวนะครับจะเป็นสีดำ นะครับรุ่นนี้มันจะมีอยู่สอง สองโทนด้วยกันโทนสีเบจกับสีดำนะครับ ซึ่งจะตกแต่งไปด้วยลายไม้สีค่อนข้างสีเข้มนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสีไม้อะไรสีสีโอ๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ช่องเก็บของตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงบริเวณเกียร์นะครับ เปิดออกมาเนี่ยจะมีที่จุดบุหรี่นะครับ ที่จุดบุหรี่ตรงนี้เนี่ยเป็น สามารถเสียบ ปลั๊กเป็นที่จ่ายไฟนะครับ แล้วก็ เปิดมาด้านบนตรงนี้เนี่ยมีช่องเสียบ เสียบ ยู เอส บี อยู่นะครับผม หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นช่องใส่ของนะครับ สามารถใส่กุญแจใส่อะไรก็ได้นะฮะ แล้วช่องแล้วที่แขนวางมือตรงนี้เนี่ยเป็นช่องเป็นกล่องเก็บนะครับในกล่องเก็บเนี่ยก็จะมีช่องจ่ายไฟหนึ่งช่องนะครับผมอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ อ่าช่อง ยู เอส บี นะครับ โอเคถัดมาด้านหลังตรงนี้จะมี ช่องแอร์อีกสองช่องเพื่อได้ คนผู้โดยสารด้านหลัง นะครับสามารถ ปรับ ปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มปุ่มตรงนี้จะเป็นม่านบังบังแดดด้านหลังนะครับผมสามารถ กดขึ้นได้นะครับผมกดให้ดูนะครับอันนี้ก็กดลงนะครับสามารถควบคุมได้จาก แผงในโซนของคนขับ นะครับกรณีที่เราขึ้นแล้วเราใส่เกียร์ถอยเนี่ยม่านตัวนี้จะถูก ปรับลงโดยอัตโนมัตินะครับ ม่านม่านด้านข้างก็จะมี เป็นบังแดดนะครับแล้วก็แต่มันจะเป็นแมนนวลนะครับ สามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะฮะแล้วก็จะมี ไฟ นะครับแยกซ้ายขวา นะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นไฟเก๋งปกตินะครับผมปิด เปิดแล้วก็ ประตู เบาะคู่หน้าตรงนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสวิตช์จะถูกย้ายมาอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับผมเพื่อง่ายต่อต่อต่อการให้คนขับเนี่ยเป็นคนปรับนะครับ ในกรณีที่ ผู้โดยสารด้านข้างหลับหรืออะไรก็แล้วแต่คนขับสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวขยับไปดูเบาะโดยสารด้านหลังกันนะครับ ผมผมเข้ามาอยู่ด้านหลังนะครับผมของ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผม ตรงนี้เนี่ย เป็น ที่พักแขนนะครับ มีที่วางแก้วด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถจะ มองทะลุจากตรงนี้เนี่ยไปยังห้อง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ แต่มันจะมีกุญแจนะฮะ
ไม่ไม่ต้องไม่มี
มันสามารถล็อกได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดจากด้านในนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่เอามือเอื้อมลงไปหยิบของได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกุญแจล็อกนะครับ
Okay.
เป็นช่องลับนะครับผม โอเคครับ ถือว่านั่งได้ค่อนข้างที่จะสบายสบายมากๆด้วยนะครับผม ระยะระหว่างหัวเนี่ย ก็โดยปกติทั่วไปก็จะอยู่ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับ โดยทั่วไป นะฮะ แล้วก็ หัวเข่าค่อนข้างจะห่าง นะครับ คนด้านหลังเหมือนกันสามารถปรับเบาะได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันใกล้เกินไปหรือมันชิดเกินไปเนี่ยก็ปรับเลื่อนจากตรงนี้ได้เลย นะครับ ช่องแอร์ตรงนี้ ให้แรงลมค่อนข้างเย็น เย็นพอสมควรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผม เปิดกระโปรงหลังฝั่งนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะสองช่องทางในการเปิด จากรีโมท กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผม แล้วก็จะเปิดขึ้นมา รุ่นนี้พิเศษนิดนึงนะครับผมจะเห็นได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยสามารถพับเบาะได้ นะครับ พับเบาะเพื่ออะไร ในกรณีที่สัมภาระเนี่ย ค่อนข้างที่จะยาว นะครับ ยาวเกินเกินกว่า ด้านหลังเนี่ยจะใส่ได้คุณพับเบาะลงไปนะครับโดยการดึง นะครับ นะฮะแต่วิธีการพับเนี่ย มันจะต้องเอื้อม <laughs> เอื้อมมือ ไปดึง พนักพิงด้านหลังตรงนี้นะครับ
ดึงค้างไว้นะคะ
แล้วก็พับมันลงไปนะครับ ช่องตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถ ใส่ของที่ค่อนข้างที่จะยาวคือทะลุเข้าไปใน ในตัวเก๋งได้นะครับ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันว่ามีอะไรบ้างครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับผม Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผม ฝากระโปรงตรงนี้เป็นแบบโช้คนะครับ เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับผมเครื่องยนต์ดูค่อนข้างที่จะใหม่นิดนึงนะครับผม หัวน็อตไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตเม็ดอาร์คคานหน้าต่างๆนะครับผมรูวงกลมต่างๆนะครับค่อนข้างที่สมบูรณ์ นะครับ แผ่นกันความร้อนตรงนี้ ยัง ยังใหม่อยู่นะครับ แบตเตอรี่นี่ค่อนข้างใหม่นะครับผม เครื่องตัวนี้ สองจุดศูนย์ นะครับผม เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยแบบสี่สูบเรียงนะครับผม สมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะครับ น้ำมันที่ใช้เนี่ยจะเป็นประเภทเบนซินนะฮะได้ไปจนถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียวนะครับผมถังน้ำมันจุ หกสิบห้า ลิตรนะฮะใช้น้ำมัน ประมาณ สิบ กว่าโลลิตรค่อนข้างที่จะประหยัดอยู่นะครับ จบไปแล้วสำหรับ Accord คันนี้นะครับผมท่านใดที่ต้องการ มาดูตัวจริงมาดูได้ที่ asap Select เชียงใหม่นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผมถ้าดาว ห้าหมื่น บาทเนี่ย ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด เจ็ดสิบสอง งวดเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการชมตัวจริงนะครับรถทดลองขับนะครับเข้ามาติดต่อที่ asap Select เชียงใหม่ได้เดี๋ยวขึ้นแผนที่ไว้ให้นะครับผมและช่องทางการติดต่ออ่า ไลน์ Official ฝั่งนี้นะครับผม และติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า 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 นะครับผม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า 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 เป็นเบอร์ของออฟฟิศของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามเพจ asap Select เชียงใหม่ของเราเพื่อที่จะได้ไม่ตกข่าวสารดีๆที่เรามีให้นะครับผม ขอขอบคุณสถานที่ แกรนด์แคนยอนแม่โจ้นะครับผม ที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำ ตรงนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับอากาศสดใสสดชื่นมากครับผมขอขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย